งามดีเนาะ หมากเหลื่อมดี
เนาะ หลังจากเฮาเก็บแล้ว เฮาจะมาคัดหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ออก
งามดีเนาะ หมากเหลื่อมดี อันพวกเวียดเฮ็ดหยังบอย เวียด
เก็บบักเล่นเด้อพี่น้อง รับจ้างเก็บบักเล่นมื้อนี้นะ เฮาเก็บเอาหมากแนวนี้เนาะพี่น้อง เอาเหลืองๆ เนี่ย นี่ หมากแนวนี้ นี่ ตอนนี้อยู่ป่าบักเล่นพี่น้อง
อ๋อ
ได้จากคู่แล้ว โอ้วันนี้เป็นแมง
เป็นบ้าล้างไง
แต่เก็บหน่วยแนวใด
แม่แบบนี้ก็เอาว่ะ
เขาเก็บหมากเอาเหลืองกันพี่น้องเนาะ
เอาโพเสื้อมันเปื้อนอีห่านี่ มันเปื้อน
เอานี่ งานเก็บบักเรียนเด้อ เนาะ
9 2 โมง
หลังจากเขาเก็บแล้วเขาจะมาขัดหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ออกคนละไส้เนาะ
งงอะไรไม่ได้ชื่อหรอก มันก็บอกให้เอาอยู่กับเกรงใจมันบ่เอา
คัดหมากใหญ่หมากหยังออกต่างหากคนละไส้คนละราคาเนาะ
ไม่รอดถึงกับนอดก็เอาไม้ก็แต่งโดนนาเจ้าอีกแมว เขาบอกขอสองเอาอันเดียวพอคอยมากระนมอีแต่แล้วไม่คอยพี่มันแซ่บ
เกรงใจดิ เออมันเลือกแต่อันน้อยเนาะแก่ฮะ
เออโตแก่ตัวคอยกินมันแซ่บเพราะมันเป็นบ่วงมันแซ่บ โดนัท
เก็บแล้วนะ
นี่คอยซื้อบาทน้อยอีเมลคือตังซื้อไว้อีเมล
คัดหมากใหญ่หมากหยังออก
ซื้อไว้จะแต่งนำ สั่งมันเอามาให้แบบนี้ เอาเงิน
โอ้ ขอให้เขาตัวเนาะ
ให้มันก็บ่เอา มื้อนั้นเอามานั่น อิหยังก็สั่งมันสองอัน สองถุงนะ สองถุงนะ ให้มัน ถามอันเท่าไหร่ 5,000 ว่าให้มัน 10,000 สองอันค่ะ มันบ่เอา
น้ำ
5,000 ก็เป็นตะกินแล้วแซ่บ
เออ บ้านเฮา 10 ปลาย ของบ้านเฮา 10 ปลายยังมันบ่ได้นุ่ม เว้าแล้วขนมไทยกับขนมลาวก็บ่คือกันเด้อ
บ่กินหวา
อยาก
โอ้ย บอยได้ใหญ่
บ่
เออ ไอ้บอยกับบ่กิน มีแต่กูกับมึงละไปโลด
น้ำก็แล้ว
มีทางเลือกหน่อยกูรู้
เลือกเป็นยังไง
อ่ะ จับตู้ จับตู้เลยนะ
โซโซ
โซดากเลย
เออ โซดาก ถ่ายดาก บักบอย
ข้างหลังล่ะยิ้ม ข้างหลังล่ะยิ้มเปื่อยๆ อยู่เนาะ
กิน
โอ้ บ่ดำได้
กินเดียวเดียวแล้วเลยใคร
โอ้ แต่หน่วยงามๆ พี่น้อง
เออ เอาลง
10,000 10,000 250,000 เนาะ
ขึ้นแหล่แล้ว
250,000 เงินกีบ
ดำเนาะ มันก็ดำ โอ้ เอาขึ้นรถถึงเบอร์เขายินดัก
ตกเป็นเงินไทยเท่าไหร่ 300
นั่นโซตายแต่หูทวาร
ตัว 10,000 400 อ่ะ สั่งอีกโล 10 สั่ง 12 กิโล
เริ่มขึ้นไปโคกเนี่ย เข้าใจปะ เต้นโคก ถอกรถแล้วมันบ่ยาก เฮ็ดจังซั่นเฮ็ดปีนโคก ตั้งก้นโคกขึ้นแล้วหอกโคกโลด มันบ่ยาก
โอ้ย เหยียบ
เก็บใส่ให้แม่นาย เอาไว้เฮ็ดอีหยัง โอ้ย เออ มันปนกัน น้อยหลายก็ต้องพอ
เก็บแล้วแล้วเนาะ แล้วได้อยู่ 26 25 ของ ได้เงินอยู่ 6 ล้าน เงินบาทก็มัน 10,000